ตอนฟอสเตอร์
กลับมาแล้วค่ะ อ้าว สตีฟเพลงใหม่เสร็จแล้วสินะเนี่ยฮะดีจังเลยนะคราวนี้แหละผู้จัดการหัวแข็งแน่นอนต้องตกลงแน่นอนเลยผู้จัดการคะคุณฟอสเตอร์รออยู่นะคะ
อ๋อขอโทษทีนะลืมไปซะสนิทเลย ฮะชื่อเพลง Old Black Joe เหรอ ไหนเป็นยังไง
โอ๊ย
ไม่ได้หรอกใช้ไม่ได้เพลงแบบนี้จะขายออกได้ยังไง
อ้าวทำไมล่ะคะเพลงน่ะออกเพราะอย่างเงี้ยมีอะไรไม่ดีตรงไหนล่ะคะ
สมัยมันผิดกันยุคนี้ต้องเป็นเพลงปลุกใจทหารให้มันตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจหน่อย
เพลงปลุกใจทหารนั้นไม่ใช่ดนตรีนะคะ
ธุรกิจของฉันน่ะคือพิมพ์โน้ตเพลงขายและโน้ตที่ขายได้เท่านั้นก็คือดนตรีที่ดีสำหรับฉัน
ถ้างั้นลองขายของสตีฟดูสิคะ
ใครจะไปฟังเพลงอย่างนั้นอ่ะ
ที่นิวยอร์กนี้ สงครามระหว่างเหนือใต้ใกล้จะระเบิดขึ้นทุกที แต่นักประพันธ์เพลงผู้นี้คือสตีฟ ฟอสเตอร์ เพื่อที่จะทำอาชีพนักประพันธ์ เขาเพิ่งเดินทางมาจากเมืองพิตสเบิร์ก คือบ้านเกิดของเขา เขาเริ่มประพันธ์ผลงานเพลงมาตั้งแต่อายุยังน้อย เสียงเรียกร้อง Welcome Kentucky บ้านเราเหล่านี้คือเพลงที่เป็นที่นิยมในหมู่คนบ้านนอกที่มาทำงานในเมือง เพลงทุกเพลงรำพึงรำพันถึงความทุกข์สุขของผู้คนที่มาผจญความลำบากในการทำงาน แต่ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ที่ผู้คนในเมืองหลวงที่อึกทึกนั้นกลับไม่ได้ให้ความสนใจแก่บทเพลงของฟอสเตอร์เลย ในเมืองเต็มไปด้วยเพลงปลุกขวัญทหารให้ระทึกทุกวันทุกวันมีแต่ภาพของผู้คนที่เดินไปสู่สนามรบ
คุณครับผิงไฟไหมครับ แหม อากาศมันหนาวเหลือเกิน ผิงไฟไหมล่ะครับ
อีกไม่นานก็ถึงฤดูหนาวแล้วนะ เพลง Old Black Joe คือเพลงที่แต่งขึ้นให้กับคุณตานิโกรที่ชื่อโจ ซึ่งเฝ้าคอยที่จะให้ฟอสเตอร์แต่งเพลงให้แกจนกระทั่งเสียชีวิตไป ฟอสเตอร์รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ไม่อาจแต่งเพลงนี้ให้สำเร็จทันก่อนที่คุณตาโจจะจากไป
สตีฟมาอยู่ที่นี่เองนะเหรอ นี่มีข่าวดีจะมาบอกนะจ๊ะฉันได้ไปพูดเรื่องของเธอกับผู้จัดการดนตรีอีกคนที่รู้จักกันนะนี่มาสิแล้วเขาบอกให้พาคุณไปพบพรุ่งนี้นะเขาบอกว่าอยากจะฟังเพลงใหม่ของคุณด้วยนะ อ่ะเป็นอะไรไปเหรอสตีฟฟังอยู่หรือเปล่าอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีใจหน่อยสิเพลงนั้นนะต้องได้รับการตีพิมพ์อย่างแน่นอนเลยเพลงเพราะๆเอาอย่างนั้นนะ รับรองเลยนะจะต้องฮิตอย่างแน่นอนที่สุดเลยล่ะ <laughs> ขอต้อนรับนักประพันธ์หน้าใหม่สตีฟ ฟอสเตอร์เลย <laughs> วิเศษจริงๆนะเอาแล้วนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะมาให้ได้นะ
เพลงนี้ไม่เลวเลยนะดนตรีก็เพราะเนื้อเพลงก็ใช้ได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสังคมตอนนี้ต้องการเพลงเบาๆแล้วก็สนุกสนุกกันนะ นี่นะคุณฟอสเตอร์จะไม่ลองแต่งเพลงวอลซ์ดูบ้างเหรอฮะ
เฮ้ย <laughs> เพลงวอลซ์เหรอคะดนตรีที่ใช้สำหรับงานลีลาศอย่างนั้นเหรอคะ
คือคิดว่าตอนนี้นะมีคนมาขอให้แต่งเพลงสำหรับงานลีลาศซึ่งนายกเทศมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานนะว่ากันเลยคุณฟอสเตอร์จะทำงานได้ไหมชิ้นนี้
อ๋อได้สิคะไม่มีปัญหาเลยล่ะคะ <laughs> ยินดีด้วยนะจ๊ะสตีฟจ๊ะเพลงของคุณจะได้รับการบรรเลงในงานเลี้ยงเต้นรำแล้วนะจ๊ะเออเหมือนฝันจริงๆเลย
ผมคิดว่าคุณต้องแต่งเพลงได้ดีแน่ๆเลยนะ เอาละกระดาษโน้ตอยู่นี่นะ ผมหวังว่าจะได้ชมผลงานยอดเยี่ยมของคุณนะคุณฟอสเตอร์ <laughs> ยังไงแล้วก็ให้เป็นเพลงที่เบาๆเก๋ๆหน่อยก็แล้วกันนะ
ฟอสเตอร์ไม่เคยได้เรียนดนตรีขั้นพื้นฐานมาจากใครทั้งสิ้นแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่คนที่สอนให้ฟอสเตอร์ รู้สึกลึกซึ้งกับดนตรีตั้งแต่ตอนเล็กๆก็คือ เสียงเพลงสวดที่เรียบง่ายและมีพลังของชาวผิวดำ ซึ่งได้ยินมาจากทุ่งนา มันเป็นการปลอบโยนเห็นอกเห็นใจและให้กำลังใจแก่พวกเขาซึ่งต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายฟอสเตอร์ได้ประพันธ์เพลงพื้นเมืองมากมาย เพลงที่ฟอสเตอร์แต่งเรียบง่ายมีท่วงทำนองไพเราะ ซึ่งทุกคนคุ้นเคยได้ง่ายแต่ว่าเพลงวอนครั้งนี้ กลับไม่กระเตื้องขึ้นเลย
อ๋อดูนั่นสิสตีฟ ผู้คนน่ะแต่งตัวหรูหรางดงามเดินเข้าไปในงานกันหมดเลยเยอะแยะเลย เห็นไหมนั่นน่ะดูสิต้องเป็นงานลีลาศแน่ๆเลย
เชิญครับคุณนายครับเชิญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูสิจ๊ะแล้วราวกับเจ้าหญิงในนิทานเลยเห็นไหม
นี่ระวังหน่อยสิซุ่มซ่ามซะจริงๆเลยขับให้ดีๆนะ
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ยอดไปเลยนะเพลงของสตีฟอาจจะได้บรรเลงต่อหน้าผู้คนที่สุภาพเหล่านั้นนะสิ เอ้า สตีฟไปไหนล่ะ เอ๊ะแปลกจังเลย
จนจะถึงเวลารบแล้วสินะ ผู้คนจะต้องล้มตายกันอีก คุณนั่นมันเพลงที่คุณอุตส่าห์
สตีฟ ทำไมทำแบบนี้เล่าก็เห็นตั้งอกตั้งใจทำอยู่แท้ๆเลยอีกนิดเดียวก็จะเสร็จอยู่แล้วอะทำไมเกิดอะไรขึ้นกันเหรอ
ผมไม่สามารถแต่งเพลงให้กับคนพวกนั้นได้หรอก ผมทำไม่ได้หรอกจริงๆนะ ซูซี่
ฮะ แต่งไม่ได้เหรอ
ลาก่อนนะซูซี่ หลังจากนั้นสตีฟ ฟอสเตอร์ ได้เสียชีวิตลงในห้องเช่าเล็กๆในเมืองนิวยอร์กอย่างเดียวดาย งานประพันธ์ชิ้นสุดท้ายของฟอสเตอร์คนช่างฝันนี้ ถูกเขียนบนหลังเศษกระดาษห่อของในห้องพัก ราวกับว่า จะบ่งบอกถึงชีวิตในบั้นปลาย ที่ยากจนข้นแค้น แต่ว่า ท่วงทำนองเพลงที่ไพเราะเพราะเพลงนี้ เป็นที่ชื่นชมไปทั่วอเมริกาและทั่วโลกและยังคงอยู่ในทุกยุคทุกสมัย เพลงที่เรียบง่ายและเยือกเย็นของฟอสเตอร์เหล่านี้ คือเพลงแห่งจิตใจของมนุษย์ทุกคน ซึ่งคงจะไม่มีวันลืมเลือนไปได้อย่างแน่นอน
ことはないでしょう。